ไว้เมื่อวันที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา ให้ดูแพ็กเกจใหม่ของเซตครีมหน้าใสนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ นะคะ อ่า ที่เปลี่ยนไปคืออะไร ที่เปลี่ยนไปก็คือเซรั่มใช่ไหมคะ จากแต่ก่อนเซรั่มของคอลลาเจนใช่ไหม จากแต่ก่อนนะคะ มีปริมาณ ห้า กรัม ตอนนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบ กรัมนะคะ ส่วนครีม มี ห้า กรัมเท่าเดิม สบู่ อ่า ก็สบู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือแพ็กเกจด้วย อ่า เดี๋ยวเริ่มทีละตัว ในชุดนะคะจะประกอบด้วย เซรั่ม สอง ขวด ครีม สาม กระปุก สบู่ หนึ่ง ก้อน เดี๋ยวนะ อ่า นะคะ แล้วก็ครีมเนี่ยจะประกอบด้วยครีมอะไรบ้าง อ่ะ เราเริ่มจากสบู่ดีกว่า สบู่นี้จะเป็น White Soap นะคะ เป็นสบู่ เอ่อ ผลิตมาจาก มีส่วนผสมของกรด เอ เอช เอ นะคะ เป็นกรดธรรมชาตินะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ เป็นธรรมชาติล้วนๆ ไม่กัดหน้า ไม่แสบหน้านะคะ นี่ใช้ดีมากๆ อืม ก็ต่อมาเป็นเซรั่มนะคะ นี่เซรั่ม ขวดนี้เป็นคอลลาเจนเจล เนื้อมันจะเป็นเนื้อเจลนะคะ มันจะเป็นเนื้อเจลหนืดๆนะ แล้วก็ซึมง่าย เป็นแบบนี้ มีเลขอย.เรียบร้อยนะ เออ มีเลขอย.ด้วยนะคะ อันนี้มีหลายคนถามว่าขายแยกไหมคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากใช้ครีม อยากใช้แค่เนี่ย ขายแยกนะคะ ขวดละ สองร้อยห้าสิบบาท นะจ๊ะ ถ้าทั้งเซ็ต หกร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า แล้วก็มีเซรั่มนะจ๊ะ เป็นเซรั่ม whitening อันนี้จะใช้ อ๋อ เหมือนโทนเนอร์ อุ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค อันนี้จะใช้เหมือนโทนเนอร์นะคะ คือสามารถ เอ่อ กดลงบนสำลีแล้วก็เอามาเช็ดหลังล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ หรือว่า ถ้าเกิดไม่อยากใช้สำลีก็จะกดใส่มือแล้วก็แทบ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 ไปบนหน้าเลยก็ได้เหมือนกัน นี่ น่ารักนะแพ็กเกจน่ารักมาก ต่อมาครีมนะคะ ครีมจะมีสามตัวด้วยกันเริ่มจาก นี่ครีมทากลางวัน day cream นะคะ เป็นครีมโสมนะคะ ปรับสภาพผิวหน้าที่หมองคล้ำให้ขาวใส ทาแค่บางๆนะอันเนี้ย คือจะบอกว่าเซตเนี้ยใช้ดีมากจริงๆ เพราะว่าใช้เองแล้วเห็นผล นี่ อืม นะ นี่คือ day cream หนึ่งกระปุก และมีกันแดดด้วย กันแดดหนึ่งกระปุก กันแดดอาจจะบอกว่าใช้ดีมาก ถ้าเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้านะ ทากันแดดนี้นะคะ แป้ง แป้งฝุ่นหรือแป้งเด็กก็ได้ หรือแป้ง หรือแป้งพับก็ได้แล้วแต่เอาอยู่จริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบกันแดดเนื้อมูส แล้วก็จะมีความเป็น ผสมเบส ลงในตัวเลย ก็คือไม่ต้องอะไรเยอะ ตัวนี้ตัวเดียวสวยเลยออกจากบ้านได้ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสไปรูลิน่าครีม เป็นครีมสาหร่ายนะคะ เป็น night cream ทากลางคืน อ่า ทั้งหมด ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย อ่ะ อีกแล้ว ทั้งหมดที่พูดมานะคะ ในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่ง อี เอ็ม เอส อีก ห้าสิบ บาทนะ อ่า ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้ง line แล้วก็ Facebook เอาไว้นะคะ รีวิวเยอะ เข้าไปดูรีวิวได้เลยนะคะ รีวิวจากผู้ใช้จริงเลย แล้วก็มีอย.ไม่ต้องห่วงเรื่องแพ้เรื่องอันตรายนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อืม มีอะไรก็สงสัยสอบถามก่อนได้นะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย